Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าแฟรงกี้หลัง สอง ปีนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนจะไปดูรีวิวผมขอพูดเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นิดนึงนะฮะวันนี้มันมีอัปเดตภาษาไทยเข้ามานะครับหลายๆคนก็น่าจะตื่นเต้นมากๆกับภาษาไทยนะครับแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมจะไม่ใช้ภาษาไทยเพราะ มันแปลห่วยแตกเกินครับ <laughs> คือผมอ่านภาษาอังกฤษแล้วผมแปลในมุมของผมผมเข้าใจแบบของผมผมว่าแบบนั้นแม่งโอเคกว่านะเพราะงั้นผมขออนุญาตใช้เป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะฮะใครที่อยากเห็นผมใช้ภาษาภาษาไทยก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> โอเคเรามาเข้าเรื่องกับการรีวิวแฟรงกี้กันดีกว่าผมหลัง สอง ปีนะครับตัวละครนี้เป็นสาย defense ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในยุคเก่านะครับเหมือนเดิมมันตัวเก่าแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าตัวใหม่มันน่าเล่นกว่าจริงๆถ้าจะเล่นแฟรงกี้ผมแนะนำเป็นคูมะดีกว่านะคูมะคูมะจะน่าน่าสนใจกว่านะครับแหม ข้ามไปแล้วกันนะเรื่องพวกนั้น โอเคมาเดี๋ยวเรามาอ่าน passive skill ของเขากันดีกว่าว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยครับเป็น passive เขาเรียกว่าแบบ basic ของสาย defense เลยนะครับก็คือเมื่อเราอยู่ในธงของตัวเองนะครับผมเราจะได้รับ damage น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแหม โอเคไปแบบรวดเร็วนะครับผมอันต่อไปครับอุ้ยอันอันอันนี้ดีนะเออนี่ผมก็เพิ่งเห็นเว้ย อันนี้นี่แจ่มวะเนี่ยเออก็เมื่อเลือดของเรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเปลี่ยนจาก knockback ก็คือการกระเด็นนั่นแหละครับเป็นการที่เราล้มนอนอยู่กับพื้นแทนนะครับอารมณ์เหมือนประมาณว่าเราถูกซันจิสองปีพุย ถูกซันจิสองปีเนี่ยถีบเราใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเลือดเรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยเราจะล้มนอนอยู่กับพื้นแล้วเราจะไม่ติด knockback จากท่าถีบนั้นเว้ยเป็นอะไรที่เหมาะกับสาย defense มากๆนะครับเพราะว่า defense ส่วนใหญ่จะยืนอยู่ในธงใช่ป่ะล่ะศัตรูก็ต้องการที่จะทำ knockback ใส่เราให้เรากระเด็นออกเพื่อที่เขาจะได้เก็บธงต่ออะไรประมาณนี้ครับผม passive นี้จะดีมากๆนะครับ เพราะงั้น stack ที่แนะนำก็ให้ใส่เป็น เอช พี นะครับอย่าใส่ defense นะครับเพราะมันมี knockback บางตัวที่อ่ามันตีทะลุเกราะได้นะครับเพราะงั้นก็แนะนำเป็น เอช พี ใส่ เอช พี นำนะถ้าเกิดจะเล่นตัวนี้นะครับ โอเคอันต่อไปครับผมเมื่อเข้าสู่ หกสิบ วิสุดท้ายนะครับจะทำให้ตัวแฟรงกี้เนี่ยได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไร้เงื่อนไขเลยนะครับโอ้สุดยอดแบบเป็นตัว late game เลยนะอืม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่โคตรโดดเด่นเลยนะครับผมนะเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราถูก เค โอ ไปเนี่ยจะทำให้เราได้ defense เพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบ วิไม่ทับ stack เนาะแอบก็สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีตัวแก้ทางพวก buff defense พวกนี้อยู่แล้วนะก็คือพวกที่ตีแล้วทะลุเกราะได้อย่างคูมะซันจิโฮเค้กอะไรพวกนี้นะครับมันจะตีทะลุเกราะนะเพราะงั้นก็ ไอ passive บนถ้าเกิดอยากให้มันใช้ได้นานๆก็เน้น เอช พี เป็นหลักนะครับ โอเคมาดูที่ skill ดีกว่าผมเป็นท่าแฟรงกี้ Cannon นะครับท่านี้แนะนำให้อัพนำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอัพ skill เต็มเนี่ยทุกๆฮิตที่แฟรงกี้โจมตีนะครับผมจะค่อยๆลบ defense ศัตรูไปเรื่อยๆสูงสุดห้าครั้งก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเป็นระยะเวลายี่สิบวินาทีนะครับผมถ้าเกิดอัพเต็มก็จะมีลบ defense เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับโอ้โหนี่มันโคตรเกรียนเลยอันนี้มีอยู่ปะไม่มีนะครับแหมก็น่าจะลบ defense ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยทุกคน ยี่สิบวินี่ตีเจาะเกาะเป็นโคตรแรงเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรแจ่มนะครับ แล้วก็ cooldown skill นี้จะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดวินาทีเดี๋ยวต้องไปดูในเกมว่าเวลาใช้มันเป็นยังไงนะแหม โอเคมาแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมจะเป็นการอ่ะลูฟี่เอ้ยทุยลูฟี่บ้าเลย แฟรงกี้นะครับผมจะยิง beam ออกไปใส่ศัตรูในระยะค่อนข้างไกลนะครับผมอาจจะสร้าง damage เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด damage แล้วก็จะทำ damage เป็น เอช พี อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูติด knockback ด้วยถ้าอันนี้มันยิงค่อนข้างไกลนะครับประมาณครึ่ง map อะทุกคนลองจินตนาการดูนะแบบว่าเรายืนอยู่ในอ่า map อาราบัตต้าตอนเช้าใช่ป่ะเรายืนอยู่ธงแรกที่บ้านเราอะเราสามารถยิงไปถึงตรงกลาง map ได้เลยตรงธงกลางได้เลยคือแม่งยิงไกลมากนะครับผมท่านี้จะ cooldown อยู่ที่สี่สิบเจ็ดวินาทีเนาะโอเค ไปแบบรวดเร็วครับผมเหรียญที่ผมเลือกใช้จะเป็นเหรียญเซตนี้นะครับอ่าจะเน้นลด cooldown skill เพราะผมจะจ่าย skill บ่อยๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะ stack ที่ผมใช้จะเป็น Attack หนักๆเลยนะครับแล้วก็มี Defense มาเล็กนิดนึงนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ Defense เพราะว่าเรามี buff Defense อยู่แล้วเนาะอ่าส่วน Character Boost นะครับผมก็ถ้าเกิดใครรวยก็อัพให้มันใครรวย ใครรวยหมายถึงใครรวย item เออก็แบบว่าอัพให้มันขึ้นหนึ่งไปเลยนะครับส่วนใครที่ของน้อยแนะนำให้อัพแค่เก้าพอทำเล่นขำๆอะไรประมาณนี้นะครับไปทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าแฟรงกี้นั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผมไปเลย มาครับผมจับคู่ติดเรียบร้อยนะครับตาแรกเราได้ด่านบาราติเอสเตตตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ไม่มี bot เลยนะครับเป็นอะไรที่โคตรแจ่มนะมาเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะครับว่า skill เขาใช้งานยังไงนะครับโอเค ทีมผมยังขาดสายมาอีกหนึ่งคนมีใครเปลี่ยนได้ไหม คนแรกไม่เปลี่ยนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรสายวิ่งสองผมโดนลูดธงแรกแน่เลยว่ะทุกคน อย่านะเพื่อนเราขอร้องเราอยากได้ธงแรกมากเลยเราอยากเราต้องการที่สิงสถิต พลังทีมเราแสนสามเลยเนี่ย เดี๋ยวดูต้องดูทีมนู้นว่าเท่าไหร่นะครับทีมนู้นเท่าไหร่เอ่ยแสนเดียวโอเคได้อยู่ น่าจะไม่ตึงมากนะครับคิดว่านะคิดว่า อืมโอเคครับ คาตาคุรินี่ไม่ไม่ไม่ค่อยฟูไม่ค่อยกลัวอะไรคาตาคุริอ่าตัวใหม่เนี่ยฟูฟูเนี่ยมันดีดเลือดโคตรน่าเกลียดเลยแบบ ต่อย skill ปับปับปับเลือดเด้งปับปับครึ่งหลอดโอ้โหเกินไปคนตีแม่งก็คงจะท้อจัดเลยนะครับ แม่งยิ่งกว่าหนวดดำอีก โอเค เดี๋ยวแต่ทีมผมสีแดงเยอะจังอ่ะจะโดนแชงเอานะเนี่ย หน้างาเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันโอ้แล้วมันมายืนออกันอยู่เอ้ยเอาจริงดิ โอ้โหเกินไปยืนอองี้เหรอเพื่อนโอ้โหเกินเพื่อนเอางี้เลยหรือ อะไรแล้วไม่มีคนขึ้นธงกลางมาเดี๋ยวเราไปเอาธงกลางก็ได้ครับ แม่ <coughs> เป็นสายวิ่งที่โคตร very good เนี่ยอ่ะยิงมาแล้วจังหวะนี้ยิงมา ปังอูทีเดียวทีเดียวตายอูหมื่นเจ็ดเช็ดโดโคตรแรง <laughs> อ่าแล้วเหมือนเขาจะขัดได้อยู่นะครับ โอเคธงเราเต็มแล้วเรายืนตรงนี้ก็ได้มั้ง อ่าตรงนี้ปล่อยเขาเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับ ตรงนี้ก่อน อุ้ยเอาฟันไม่เข้าผมผมอยู่ในธงผมจะถึกขึ้นนะดิผมยืนให้ตีเลยนี่ อย่าไปตีมันเพื่อน ยิงดักกันตัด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 อูกระเด็นกระเด็นถึงกับ knockback เลยทีเดียวแชงส์ เอาเป้านายเราโดน buff defense มาแล้วเพื่อนเราตายอ่ะอ่าเรียบร้อย perfect dodge ได้แล้วซัดเลยปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย อย่าไปทันซอยหมัดเลยรีบตายไปไหนมาเพื่อนเนี่ยก็ skill เขาจะทำงานประมาณนี้ครับ ท่าหนึ่งก็ใช้หมู่อะไรประมาณนี้แบบเข้าไปใช้กลางวงก็ได้นะศัตรูก็จะกระเด็นออกครับส่วนท่าสองนี่เอาไว้ last last shot จริงด้วยมันเอาไว้ last shot ไว้ทุกคนแบบระยะไกลๆเห็นไหมเขายืนตีๆอยู่เนี่ยเรายิง last ไปได้เลยนะครับ ตอนแล้วเราปล่อยเพื่อนเราแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เฮ้ยไม่ได้แล้วเหมือนใน map อ่าเหมือนใน map เขาจะ ด้านล่างน่าจะเสียเปรียบไปด้านล่างครับ อุ๊ยเอ้าทำไมได้เปรียบวะ เอาข้างบนนี่มา <laughs> เรียบร้อยผิดเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเดินขึ้นไปก่อนถ้าทันไหมเนี่ย โอ้สเน็กแมนก็ดักผมอยู่ อ่าหลบไม่พ้น ต่อยดัก เออคือเอาโคตรถึกเอาดิเอาดิเอาดิเออชนะทางท่าครับ อ่ะปล่อยมาแล้วกันเรามาเล่นอ่าเพื่อนเราตายแล้วได้ buff defense อีกแล้วเดี๋ยวเก็บธงนี้แล้วกันครับ เราไม่มีดึงธงนะนี้ ต่อยดิอ่าลูฟี่สนิคมึน เอามันต่อยกูเสร็จแล้วมันก็เดินหนีอะไรวะ มันต่อยกูเสร็จแล้วมันก็เดินหนีอ่ะดูดิ โคตรปั่นเอาดิดูดิโคตรปั่นอ่ะ โคตรปั่นอ่ะโคตรปั่นเกินเพื่อนนี่มันละสามพันอุ้ยครึ่งหลอดเจ็บนะเจ็บนะ ยิงดิปับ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 เรียบร้อยตายโอ้โหโคตรเกรียน <laughs> ท่ามันกวนตีนดีวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราผมผมต้องหาหาหาช็อตใช้ท่าสองให้สวยก่อน อ่าโอนามิครับตีผมไม่เข้าแน่นอนเพื่อนผมตายผมได้ defense เพิ่ม ยังไงจ๊ะ อ้าวเรื่องเรื่องเราต่ำกว่าแปดสิบแล้วอะไรวะอ่าอย่างนี้ผมได้ช็อตไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์แล้วเนี่ย ปัดอ้ำ <laughs> หมื่นแปดนี่ยังโคตรแรง <laughs> จังเก่ามาแล้วผมคาตาคุริ dash มาแล้ว อ่าเลือดเรามากกว่าแปดสิบผมตีผมเข้าแค่หกนี่ผมโคตรถึกโคตรถึกก็ซ้ำเข้าไปไง ปั๊บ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 อ้าวอุ้ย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 โอ้โหเลือดไอ้เลือดธงนิดเดียวเองอะ น่าจะช้าอยู่ครับผมต้องฆ่าคาตาคุริไหมผมนอนไม่หลับว่ะทุกคน อ่าได้อยู่ตายแล้วตายพอดี <laughs> โอเคครับจบไปตาแรกผม skill มันจะประมาณนี้นะครับก็ลองไปแบบว่าปรับแช็กกันดูนะฮะไปเดี๋ยวรอบหน้าผมจะได้ได้แบบของผมนะทุกคนลุยกันเลยครับผมกับเกมที่สองครับผม โอเคครับผมตาที่สองก็ยังคงได้ด่านบาราติเอเหมือนเดิมนะครับแหมแล้วก็เหมือนจะไม่ bot เลยนะครับผมโคตรดีโคตรดีมาเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะเล่นผมจะเล่นในแบบของผมนะครับก็คือ ก็เล่นแบบปกตินะ <laughs> กูจะพูดทำไมโอเคก็ทุกคนอย่าลืมเซิร์ฟเวอร์ Discord ของผมนะครับใครอยากที่จะเข้ามาพูดคุยมาร่วมเล่นเล่นเกมได้อะไรกับผมก็เชิญนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องผมมันมาแปะ warp ไว้ให้นะครับ <coughs> อือหือทำไมมันฟูจังวะแสนห้าเลยเลย ทำจริง เออฮือโคตรฟู แสนห้า what the fuck เดี๋ยวผมต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าแบตผมจะหมดแล้วครับเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง กว่าจะหาห้องเจอห้องที่มันแบบตึงๆแบบมันหายากนะครับ กดเจอแต่บอท <laughs> มันดึกแล้วด้วยเนาะโอเค หวังว่าพลังทีมจะทำให้พวกนายเล่นเป็นงานอยู่นะเออต้องงี้ดิวะ เออ แม่มันต่างจากเกมเมื่อกี้ลิบลับเลยนะเออเมื่อกี้คือแบบมันมาออกันธงแรกเลยว่า the fuck โอเค ข้างบนเหมือนจะมันมากนะครับเดี๋ยวเราต้องเติมเกจให้เต็มก่อนนะครับถึงจะไปทำอย่างอื่นได้เนาะ นี่คือหน้าที่ของ defense นะครับ โอเคไป เวลาแล้วเราต้องไปช่วยเพื่อน โอ้ยเพื่อนสุดยอดเพื่อน โอ้ยนี่ตายไปแล้วว่ะ ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ก็ตายได้เหมือนกันแล้วก็เจ็บอยู่นะครับนั่น อ๋อแชงแชงอย่ายืนนิ่งเพื่อน โอเคเราหลบอ่ะมันไม่ perfect dodge อันแน่เรียบร้อยบอมเอาเคียไปโดนเฮ้ยไม่โดน what ไม่โดนเฉย ไม่โดนเฉย ฮัลโหล ไม่โดนเราล้มอยู่นะถูกอย่ามามั่ว สุยกรุยสุยกรุยเราล้มอยู่เราล้มอยู่เราล้มอยู่อย่าแดดมาจังหวะนี้ยิงดักไว้ก่อน อุ้ยมุมกล้องบางปับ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 ตายอยู่เหมือนกันสุดยอด ข้างบนเหมือนจะโหนดดำเอาโหแล้วมึงต่อยมาทางนี้ทำไม ต่อยมาหากูอีกวิ่งเกียดมันอยู่ <laughs> ลงไปหามันจะแลนก็ได้เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย วัดวัดเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคืออุ้ยมุมกล้องโคตรแย่เลยว่ะ มุมกล้องผมเหมือนจะบักนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว อ่ายังไงดีเนาะเหมือนที่บ้านจะมีคนกระโดดไปนะจะเป็นหนวดดำป่ะโอ้โหแม่งเอ้ยเจอของของตึงครับของ หลบป่ะมันไม่มันไม่หลบไปนี่มันไม่หลบป่ะ อ่ะฝากด้วยแล้วกันเพื่อนเออไหนสโมเกอร์ก็มาแล้วผมขึ้นมานี่ก่อนแล้วกันโอ้ยจังหวะนี้ยิงแบบ โป้งสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าเอ้ากูกดทำไมเนี่ยกูกดทำไม <laughs> มือลั่น skill sorry นายผลักมันออกมานาย เอ้านายไม่สู้มันนะ เราไม่มีผลปีศาจเราน่าจะสู้มันได้อยู่นะครับ ต้องมันดูดนะเพื่อนเออสวยเก็บธงด่วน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 เก็บธงจะไปหามันทำไม นายจะไปหามันทำไมแล้วนายก็เก็บธงนี่เพื่อนเมื่อกี้ <laughs> นี่มันโคตร very good เลยเนี่ย โอเคเราน่าจะได้เราน่าจะพาเขาออกไปได้อยู่ เขาแดดออกไปได้อีกนะครับอ่าเราเราหลบได้อยู่ เราต้องรับมือกับไอ้หมอนี่นะครับ เออปล่อยมันไปไล่มันทีไล่มันที เอาเราไม่โดนดูดด้วยเหรอเออเอาเอามันทีเพื่อนฝากรับมือหน่อย โอเคผม perfect dodge ได้แล้วใส่เลยจังหวะนี้ เปี้ยงเลือดเด้งมาสามพันห้าโอเคเสีย passive เลือดเร่งไปแล้วพุ้ย ลิ้นรัวแล้วลิ้นรัวแล้ว มันไม่หลบด้วยว่ะ ผมจะรอให้มันหลบแล้วยิง skill สอง skill หนึ่ง หลบอีกแล้วนะครับหลบอีกแล้วนะครับยิงดักไว้ก่อน นั่นแหละนั่นแหละนี่แหละกูรออยู่นี่แหละนี่แหละเออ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  ก็มาดิครับหนวดดำแล้วไงครับผมแฟรงกี้เวลร้อยนะจ๊ะโอเคก็ชนะไปครับผมแบบใสๆ เรียบร้อยครับผมเป็นไงมันรับมือกับพวกตัวละครแบบนี้ได้นะครับเพราะว่ามันถึกไงแล้วก็มันกันพวก knockback ได้แล้วก็มี buff defense ให้ตัวเองอีกนะครับแต่อย่างที่บอกว่าโซมันอาจจะมีตัวแก้ทางดีๆอย่างคุมะซันจิโฮเค้กอะไรพวกนี้อยู่นะครับถ้าถ้าเจอก็พยายามหลีกเลี่ยงกันแล้วกันเนาะไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าท่านผู้ชม มาตาสุดท้ายครับผมเราได้ด่านมารีนฟอร์ดสเตทนะครับอ่าแล้วก็เหมือนจะไม่มี bot เหมือนเดิมนะครับ very good แหมแล้วก็ทีมสมดุลด้วยสายหมัดสองสายโล่หนึ่งสายวิ่งหนึ่งอ่าใช้ได้นะครับ อ่าแล้วก็บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเวลาเกมนี้ตาไม่ใช่แม่เวลาตานี้กับเวลาตาที่แล้วอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับพอดีเมื่อกี้ผมไปเซเว่นมานะครับเพื่อนผมมันมาชวนผมไปเซเว่นไงเพราะมันดึกแล้วมันไม่กล้าไปคนเดียวมันกลัวนะครับมันเป็นผู้หญิงด้วยแหละเออผมเลยไปเป็นเพื่อนมันนะครับมันดึกแล้วไง นะ ก็เลยไปเซเว่นมาแล้วก็กลับอัดคลิปต่อนะครับเป็นไงโคตรอินดี้อ่ะ ไม่เป็นไรครับเราไม่ไม่เกี่ยงเวลาอยู่แล้วครับ อ่าอุ้ยเฮ้ยไม่มันไม่ค่อยตึงว่ะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เหรียญเขาเหรียญเขาไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะผมผมก็ ผมก็ได้หมดอะครับก็ตบหนวดดำโชว์ไปแล้วเมื่อกี้ตาหนึ่ง <laughs> อ่าผมขอธงแรกได้ไหมเพื่อน นายเออต้องงี้ดิวะ เขาให้ผมหรือเขาดึงไม่ทันวะ เออด่านมันกว้างด้วยนะครับด่านนี้จะได้เห็นว่าอ่าถ้าสองมันยิงไกลขนาดไหน ยิงถึงตรงกลางไหมเออลองไหมลองไหมลองไหมยิงจากตรงนี้ไปถึงกลางแมปอะไรเงี้ยลองไหม โอเค <coughs> ไม่ดีกว่านะไม่เอาดีกว่าผมว่าไม่น่าถึงมันมันก็เวอร์ไปนะเฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้ เปี้ยงเรียบร้อย <laughs> เย็นแค่โคตรแรง เป็นการ last shot ที่แบบเพื่อนบอกกูกูต่อยตั้งนาน อาใครนู้บอกกูต่อยตั้งนานมึงมา last กูอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราเติมเกตธงให้เต็มก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ เหมือนคนจะมีคนอ้อมไปบ้านเราโอเคแชงกลับไปกันแล้วฝากด้วยเพื่อน เดี๋ยวเรายืนกันตรงนี้นิดนึง นะเรามาแล้วไม่นานไม่ต้องห่วงเรายืนในธงเราจะถึกขึ้นเอาไม่ไม่เข้าแค่ร้อยสามสิบครับเวลร้อยต่อยผมเข้าร้อยสามสิบ เรียบร้อยแห้งแน่นอนอย่างเงี้ยปะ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 ตาย สวยงาม อุ้ยแปดพันแรงอยู่นะก็มาดิครับโซโรจูโร perfect dodge ได้ ดัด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  อุ้ย อ้าวอ้าวยังไงยังไงวัยรุ่นรุ่นเมกุย เรียบร้อย เอามันขัดได้เฮ้ยอุ้ยคำหยาบโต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  บ้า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 มึงขัดขัด skill กูเหรอเมื่อกี้กำลังจะโชว์เท่เลยกำลังจะแบบบิมระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ยแม่งโดนขัดโอ้อายเลยเมื่อกี้ <laughs> ฝากด้วยเพื่อนอย่าให้มันดึงธงไปขัดมันสวยเราก็มีหน้าที่ยืนกันธงแบบรอ cooldown skill แล้วค่อยช่วยเพื่อนนะ มันทำอะไรได้ไม่ค่อยมากหรอกตัวนี้เวลามาเล่นนะ อ้าวเหมือนจะเหมือนจะมีคนอยากอยากจะแก้แค้นว่ะ เฮ้ยต่อยยังไม่โดนเลยมาแก้แค้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยผมล้มอยู่อย่าอย่ามามั่วซอยกุ้ยได้ปะต่อยเข้าเทียยี่สิบสามโคตรถึกเลยไอ้เจ้า เฮ้ยสวยละ ฝากตรงนี้นะเดี๋ยวเรากลับไปการตรงนี้ก่อน ทันไหม ไม่ทันว่ะทุกคนเย้ยไม่ทัน ขอเขามีโล่ของโคราซอนอยู่นะครับ ที่ผมโดนหนักเนี่ย perfect dodge ได้จังหวะนี้ยังไง เดี๋ยวร้อยมันไปดึงธงนู้นก่อนเรียบร้อย เปี้ยง <laughs> ดึงธงไหนสัน <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอ้ฮาเกินเอ้ยอาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะทุกคนคลิปนี้เพราะพอดีผมอินนะมันอิน <laughs> มันฮาจริงอ่ะมัน <laughs> เอ็นบอกกูดึงธงกูอยู่ดีอะไรวะอยู่ดีเป็นลมเฉยเลยเปี้ยง <laughs> โอเคเติมเกตธงก่อนแน่นะ <coughs> แชงเก็บเลยเพื่อนเราไม่แย่งนายแน่นอนเพราะเราเลือดเต็มอยู่ฝั่งนั้นตีเราไม่เข้าเลยดิคือเกมมันนำจัดเลยนะครับแบบนี้น่าจะ จี จี แล้วคิดว่า เพื่อนก็โหดด้วยนะครับโอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะตัวแฟรงกี้เนี่ยอาจจะแพ้ทางอีกตัวหนึ่งหนักๆก็คือไอ้ลูฟี่ทาโร่นะครับถ้าเจอก็พยายามหลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าเราเป็น defense แล้วเราเป็นสีแดงครับอาจจะโดนมันหนักนิดนึงนะฮะก็โอเคประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวละครแฟรงกี้หลังสองปีนะครับถ้าเกิดชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ